ในช่วงนี้ฮะเรามีนัดหมายสัมภาษณ์กับอีกหนึ่งหุ้นน้องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายนะฮะในช่วงไม่กี่วันต่อจากนี้แล้วนะครับนั่นก็คือบริษัท
ครับ
MENA ทรานสปอร์ต จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MENA นะครับตัวย่อหลักทรัพย์คือ เอ็ม อี เอ็น เอ นะครับ
ครับ
ก็จะเข้ามาเริ่มการซื้อขายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เอส อี ที ในกลุ่มขนส่ง
อือฮึ
ราคา ไอ พี โอ อยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์นะฮะ
ครับ
บนสมมติฐาน พี อี ratio ที่ ยี่สิบจุดหกเก้า เท่า อันนี้คือคำนวณนะฮะจากผลประกอบการย้อนหลัง สี่ ไตรมาสด้วยกัน
อืม นะครับ แล้วก็ถ้าดู พี อี กลุ่มก็โดยเฉลี่ยประมาณสัก สามสิบ เท่าด้วยกันนะครับ
ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับก็จะมีบริการขนส่งสินค้าด้วยรถลากจูงนะครับหรือว่ารถเทรลเลอร์
ครับ
แล้วก็จะมีบริการขนส่งคอนกรีตผสมเสร็จด้วยรถผสมคอนกรีตนะครับหรือว่ารถมิกเซอร์รวมถึงการขายสินค้าวัสดุก่อสร้าง
อือฮึ
อุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ในงานก่อสร้างด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นธุรกิจหลัก
ครับ อือฮึ
ผู้จัดจำหน่ายหลักทรัพย์นะฮะคือ Asia Plus ฉะนั้นใครเป็นลูกค้า Asia Plus สนใจหุ้น
อือฮึ
MENA ทรานสปอร์ต
อืม
ก็ไปสอบถามกันได้นะฮะ
ครับ
ผลประกอบการก็ถือว่าเติบโตเพิ่มขึ้นนะฮะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าดูไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะฮะก็ดูแล้วมีโอกาสครับที่ทั้งปีของปีนี้ก็จะเติบโตขึ้นได้ต่อเนื่อง
ครับ อือฮึ
จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวรายละเอียดจะมีความน่าสนใจเพิ่มเติมอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปกันที่คุณสุวรรณาขจรวุฒิเดชครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MENA ทรานสปอร์ต จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MENA นั่นเองขณะนี้อยู่ในระบบ video conference แล้วนะครับสวัสดีครับคุณสุวรรณาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณสุวรรณาครับเดี๋ยวเอาภาพรวมคร่าวๆก่อนนะฮะรบกวนช่วยแนะนำฮะธุรกิจของ MENA รวมถึงโครงสร้างทางธุรกิจแล้วก็รายได้จากแต่ละธุรกิจด้วยนะฮะว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้รวม
ค่ะ ได้ค่ะ บริษัท MENA ทรานสปอร์ตนะคะเราก็เป็นผู้ให้บริการรถหัวลากขนส่งนะคะ
ครับ
การขนส่งของเราก็จะมีอยู่สองประเภทก็คือเป็นประเภทที่หนึ่งก็จะเป็นหัวลากเทรลเลอร์นะคะ
อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ซึ่งจะมีหางหางที่จะมาใช้ขนสินค้าเนี่ยหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหางพื้นเรียบ
อือฮึ
หรือหางดำหรือว่าเป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ใช้ส่งรับส่งสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นรถขนส่งมิกเซอร์รถโม่ที่ใช้ในการก่อสร้างเทคอนกรีตต่างๆนะที่เราจะเห็นรถที่เป็นรถหมุนอยู่ในท้องถนนที่เห็นอยู่นะคะ
อือฮึ
อันนั้นก็จะเป็นรถผสมโม่คอนกรีตของของของเรานะคะ
ครับ อือฮึ ครับ
สัดส่วนของการบริการของรถทั้งสองประเภทเนี่ย
อ๋อ
ของหัวลากเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ ครับ
ส่วนมากแล้วก็จะมาของรถมิกเซอร์ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนรายได้ที่
อือฮึ
MENA ได้ประกอบการในในส่วนนี้อยู่นะคะ
อืม นะครับ อ่า ในส่วนอันนี้ก็คือสัดส่วนในแง่ของตัวธุรกิจ แล้วก็ในส่วนของรายได้นั่นเองนะครับ เอ๊ะ ถ้าดูในช่วงที่ผ่านมาดูในเชิงของการเติบโตของเราอะเป็นยังไงบ้างครับสำหรับในธุรกิจทั้ง สาม กลุ่มตรงนี้ครับ
จริงๆการเติบโตของเราเนี่ยเราเติบโตมาตลอดนะดูย้อนหลังจากสามปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้หรือ
ครับ
ผลประกอบการรวมการขยายฟีดรถของเราเราก็ลงทุนกันต่อเนื่องมาตลอดนะคะ
ครับ
จากเมื่อเริ่มเริ่มเริ่มต้นครั้งแรกๆเนี่ยจากรถแค่สี่สิบคันหัวเทรลเลอร์นะคะ
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ขยายมาเรื่อยๆเป็นที่เรามีรถหัวลากเทรลเลอร์อยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าคันนะคะแล้วก็หางอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าคันแล้วก็ขยาย
ครับ
อืม
มาที่เป็นรถโม่คอนกรีตเนี่ยก็จากเดิมก็คือห้าสิบคัน
อือฮึ
แรกนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ขยายไป เพิ่มขึ้นมาจากปัจจุบันนี้ก็เป็นสี่ร้อยหกสิบหกคันอันนี้จะมีทั้ง
อือฮึ
โม่เล็กแล้วก็โม่ใหญ่แล้วก็เราก็ให้บริการหลากหลายกับ
ครับ
ผู้ผู้ประกอบการที่เป็นปูนซีเมนต์รายใหญ่ของประเทศนะคะ
อือฮึ
ครับ
อย่างน้อยๆก็สาม สามเจ้าหลักใหญ่เลยที่ที่เป็นผู้นำทางการตลาดของประเทศเรานะคะ
อืม
งั้นตรงนี้เราก็
อืม
ครับ
มีการขยายอยู่ตลอดเวลาไม่ไม่ได้หยุดยั้งแล้วก็ในอนาคต
ครับ อือฮึ
เราก็ยังมีแผนที่จะลงทุนแล้วก็ขยายฟีดอยู่อย่างไม่หยุดยั้งเพราะมองว่าเรื่องของระบบขนส่งคมนาคมทางบกที่ต้องใช้รถต่างๆเนี่ย
ครับ
ยังไงประเทศเราเป็นประเทศที่มีพื้นที่มีถนนแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่รัฐก็ได้มีการลงทุนในการขยายนะคะให้มีการเติบโตไปไปทั่วทั่วประเทศนะคะรวมทั้ง
ครับ อือฮึ
ภูมิภาคด้วยที่จะสามารถที่จะขนไปทั้งประเทศลาวเขมรกัมพูชาต่างๆเนี่ยมันก็เป็นคนเป็นเป็นการใช้รถขนส่งซึ่งเราก็พยายามที่จะต่อยอดจากตรงนี้ให้
ครับ
อืม
ครอบคลุมระบบของการให้บริการแบบครบวงจรอยู่เสมอค่ะไม่ได้หยุดยั้งนี้ค่ะ
ครับ ครับเอ่อคุณสุวรรณาฮะเห็นมูลค่าการขาย ไอ พี โอ ครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านบาทเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อไล่เรียงตามหนังสือชี้ชวนนะครับเห็นบอกจะมีใช้เอ่อสำหรับเป็นเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยประมาณสี่สิบล้านบาทเอ่อจ่ายคืนหนี้สินยี่สิบล้านบาท Highlight สำคัญเนี่ยที่บอกว่าเอาไปใช้สำหรับลงทุนในโครงการอนาคตอีกหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทโดยประมาณซึ่งมันถือว่าเป็นเอ่อสัดส่วนใหญ่ของเงินระดมทุนครั้งนี้เนี่ยเอ่อพอจะบอกได้ไหมครับโครงการในอนาคตนี่มันจะเป็นโครงการแบบไหนเอ่อรูปแบบใดหรือว่าลักษณะไหนนะครับ
ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นโครงการที่ต่อยอดจากธุรกิจเดิมที่เราทำอยู่แล้วนะคะในการขยายฟีดไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากหรือรถ มิกเซอร์นะคะรถหัวลากเราก็ยังมีแผนที่จะลงทุนในหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น
อืม
cold chain หรือว่ารถขนส่ง ที่ใช้
อือฮึ
ตู้เย็น chill หรือว่า frozen ต่างๆนะคะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ขยายไปไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นรถเทรลเลอร์ถ้าเป็น บริการที่หลากหลายในการที่จะครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นสี่ล้อหกล้อ
ครับ
อือฮึ
อันนี้เราก็อยู่ในที่เรากำลัง คุยกับพันธมิตรกันอยู่นะคะ
อืม
ส่วนเรื่องของ มิกเซอร์นี่มันก็ยังมีการที่จะต้องไปกับลูกค้าถ้าลูกค้ามีความพร้อมในการที่จะขยายแผนในการที่จะขยายไปในส่วนต่างๆหรือขยายไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยทาง MENA เราก็พร้อมที่จะต้องลงทุนในในส่วนนี้เพราะว่าการที่จะมีแผนแผนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีรถที่จะต้องให้ใช้บริการร่วมไปด้วยเพราะงั้นตรงนี้เราก็จะไปไปพร้อมกับโอกาสที่ทางลูกค้าแต่ละแต่ละรายที่ที่เขาจะมีการขยายนะคะเราก็ต้องมีความพร้อมในการลงทุนซึ่งการต่อรถโม่เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาประมาณสอง
อือฮึ อือฮึ
สองเดือนในการที่
อือฮึ
จะต้องเอ่อทั้งทั้งเตรียมความพร้อมของรถทั้งเตรียมความพร้อมของตัวโม่
อืม
อือฮึ
งั้นเราก็จะมีระยะเวลาในการที่จะ ทำเรื่องของการลงทุนเนี่ยอยู่สองเดือน
อืม
นะการการลงทุนในเรื่องของรถโม่มันก็มีทั้งมีการไปเพิ่ม
ครับ
เพิ่มขยายแล้วก็มีการไปไปทดแทนด้วยถ้ารถมันมีการแบบเสื่อมสภาพหรือเก่ามากนะคะ
อือฮึ
อืม
เราก็จะมีการไป replace รถให้
อืม
เพิ่มเติมค่ะ
โอเคหลักๆการลงทุนเพิ่มเติมนั่นหมายถึงการขยาย fleet อะนะฮะก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตให้กับบริษัทไปด้วย เอ่อทีนี้ภาพที่ผมเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจขนส่งเนี่ยนะฮะคุณสุวรรณาคือแม้ว่าจะมีการเพิ่มฝูงรถโอเคฮะรายได้มันจะเติมเข้ามาเอ่อแต่ในส่วนของอัตรากำไรหรือว่า
ใช่
margin ฮะมันจะขยายตัวตามไปด้วยไหมหรือมันจะเป็นไปตามสัดส่วน
ก็เราพยายามที่จะคงคงรักษาสภาพสัดส่วนให้มันได้ ไม่ไม่น้อยกว่าเดิมนะคะงั้น
ครับ
อ๋อ
อัตราก็จะเป็นส่วนที่เราต้อง control อยู่นะคะตอนนี้ถ้าเกิดมีการเพิ่มยอดขายมากขึ้นเนี่ยอัตราสัดส่วนรายได้มันก็จะเพิ่มตามเป็นเป็นสัดส่วนตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ ครับ
อืมแต่จะเป็นลักษณะ
อืม
ซึ่งการลงทุน
ของการ เพิ่ม sales volume
ซึ่งการ ใช่ sales volume ซึ่งการลงทุนในแต่ละปีเราก็จะมีการคำนวณต้นทุนมีการ
ฮะ
run fleet ให้มัน ปลอดภัยที่สุดแล้วก็คุ้มกับการลงทุนที่นักลงทุนให้ให้เราในการดูแลตรงนี้ค่ะ
ครับ
อืมนะครับมีอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเพราะว่าแน่นอนครับเรามีเรื่องของเอ่อรถอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องมีการบันทึกเข้าไปด้วยในแง่ของการค่าเสื่อมของรถอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยเอ๊ะตรงนี้มีการบริหารจัดการตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ค่าเสื่อมของเราเราก็มีการตั้งค่าเสื่อมรถแต่ละประเภทเป็นจำนวน ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นรถหัวลากหรือว่ารถเทรลเลอร์นะคะตอนนี้เรื่องของสัดส่วนของของการหักค่าเสื่อมต้องบอกว่า
ครับ อือฮึ
รถของเรานี่หักค่าเสื่อมเกือบหมดแล้วเพราะว่า
อือฮึ
อืม
เราดำเนินธุรกิจอันนี้เราทำมาถ้ามิกเซอร์นี่ก็สิบกว่าปีละถ้าเป็นธุรกิจตั้งแต่เริ่มต้นนี้ก็ยี่สิบเจ็ดปีแล้วเพราะงั้นรถส่วนหนึ่งก็จะมีการตัดค่าเสื่อมหมดแล้วก็เป็นเป็นเรื่องของค่าซากแล้วค่ะ
อา ครับ อืมนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ดูแล้วก็บริหารจัดการไปในช่วงที่ผ่านมานั่นเองนะครับนะฮะเออถ้าดูในเชิงของคู่แข่งของเราเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเปรียบเทียบกับตัวเรากับคู่แข่งตัวเนี้ยเราอยู่ตรงส่วนไหนของตลาดตรงนี้ครับ
จริงๆในวงการขนส่งเราจะไม่ได้มองว่าทุกคนเป็นคู่แข่งนะคะ เพราะว่ารถมิกเซอร์มันจะเป็นรถเฉพาะกิจจริงๆ
อือฮึ
มันไม่สามารถที่จะเอาไปวิ่งหรือว่าไปหางานอย่างอื่น
อืม
เพราะว่า
อือฮึ
รถทุกคันเรามีสัญญากับผู้ว่าจ้างเนี่ยชัดเจนแน่นอนแล้วก็ตายตัว
อ๋อ
อืม
อืมครับ
งั้นกิจของแต่ละคนเนี่ยเราก็ต้องดูดูแลบริหารจัดการให้มีความพร้อมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะแข่งกันในเรื่องของการการบริการนะคะ
ครับ
ว่าเออจะต้องมีการบริการมีความพร้อมในการที่จะ ดูแล fleet รถไม่ว่ารถจะเสียรถเกิดอุบัติเหตุหรือคนขับจะลาอะไรต่างๆเนี่ยการ
อือฮึ
อือฮึ
บริหารคนแล้วก็บริหารรถจะเป็นหน้าที่ของของเราที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ support ให้กับผู้ว่าจ้างของเขาเนี่ยให้ให้เขาได้สามารถในการต่อยอดขายของเขาเพราะว่าถ้าเกิดรถเราสะดุดมันก็จะมีผลกระทบกับยอดขายงั้นในส่วนที่ว่าเป็นคู่แข่งของเราจะเป็นเรื่องของขนส่งเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตด้วยนะคะเราแยก
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
แยกการทำงานกันอย่างชัดเจนงั้นตรงนี้คิดว่า เรื่องคู่แข่งมัน มันมันจะไม่ได้อยู่ใน สิ่งที่เราจะต้องไปกังวลตรงนี้นะคะ
อืม ๆ นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะดูแลลูกค้ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรมากกว่า ถูกเปล่าครับ อืมนะครับ
อืม เฮ้ยก็เรียนถามฮะที่จะมีการนำเงินไปชำระคืนหนี้สิน ยี่สิบ ล้านบาทนี้เอาหนี้ทั้งหมดเลยตอนนี้ของของของ MENA ทรานสปอร์ตเรามีอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ถ้าที่ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าล้านแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของการเช่าซื้อรถนะคะ
อ่า
แต่รถ
อืม
นี่มันจากรถสี่ร้อยกว่าคัน สี่ห้าร้อยคันนะคะ
ครับ
สัดส่วนตอนนี้เนี่ยการรถที่เราปลอดภาระเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อือฮึ
อืม
ส่วนที่เหลือตรงตรงเช่าซื้ออีกร้อยกว่าล้านเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาซึ่ง หนี้ของการผ่อนชำระตรงนี้เราก็ยังรันอยู่ปกติแล้วก็ยังชำระหนี้ได้เป็นปกติซึ่ง
อืมแล้ว
ฟีดใหญ่ๆได้เราลงทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
อืม
ครับ
ซึ่งปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยรถชุดนี้ก็จะครบในเรื่องของการผ่อนชำระแล้วรถทุกคันก็จะเป็น
อืม
ปลอดหนี้แล้วส่วนเงินกู้
ครับ
ยี่สิบ ล้านมันก็จะเป็นเงินเงินเงินกู้ยืมซึ่งมีกำหนดระยะเวลากับทางธนาคารชัดเจนแน่นอน
อืม
ซึ่งก็เป็นไม่มากค่ะ
อืม
โอเคก็คือหนี้จากการเช่าซื้อมันก็เป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้กับเราทุกวันอยู่แล้วฉะนั้นตรงนั้นมันก็เหมือนเป็น
ครับ
ใช่
Project Financing อะนะฮะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเอ่อแค่อยากจะทราบ ยี่สิบ ล้านนี่ถ้าคืนไปแล้วเอ่อคุณสุวรรณาคือเทียบกับกำไรสุทธิที่เรามีในแต่ละปี สามสิบ กว่าล้านเนี่ยมันจะช่วยประหยัดดอกเบี้ยแล้วไปเพิ่มกำไรเอ่อขึ้นให้ได้อย่างมีนัยสำคัญไหมครับ
บังเอิญเงินกู้ก้อนนี้เราได้ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะดอกเบี้ยประมาณเอ่อ
อ๋อ
สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งซึ่งมันก็ไม่ไม่ได้ช่วยลดประหยัดตรงนี้ได้สักเท่าไหร่นะคะ
ครับครับๆ อืม อ่าแต่ก็ทำให้อาจจะตัว ดี อี มันก็ลดลงมาได้กับความสามารถในการที่จะก่อหนี้เพื่อขยายธุรกิจก็มีมากขึ้นในลักษณะนั้น อืม
อืม
คนที่ทำขนส่งแล้วก็เช่าซื้อรถเนี่ย
ครับ
ดีอีจะมีปัญหามากถ้าเรามีการแบบกู้กู้รถทุกคันเลยนะคะ
ครับ
อ๋
ถ้าไม่มี
อ๋อ
อ
ดีอีจะสูงมาก
ครับ
แต่ตอนนี้ดี
อืม
อี ของบริษัทเนี่ย
ครับ
เอ่อนับพันเนี่ยจะตกอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองค่ะ
อื
อื
มอืม
ม ๆ ๆครับ
น้อยมาก
อืม
ครับเอ๊ะถ้า
ศูนย์จุดห้า เท่า
ถ้าดูจากไอ้ ยี่สิบ ล้านตรงนี้ ถ้าเราไปคืนปุ๊บ ดี อี มันจะลดลงมาก มากน้อยแค่ไหนไหมครับ?
หมายถึงว่าตัวยี่สิบ
ตัวดีอี
ล้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นิดนิดเดียวนะไม่ไม่ได้กระเทือนมากเลย
อ๋อ ไม่ได้ลดไม่ได้ลดลงมากสำหรับ
จาก
ดี อี อ๋อนะครับ
ค่ะ
ครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วมีอีกส่วนหนึ่งครับ ขอ ขออนุญาตตรงนี้หนึ่ง ตรง ตรงเรื่องของอัตรากำไรสุทธิสักนิดหนึ่งครับ ในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉลี่ยนะครับ ประมาณสัก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดย โดยเฉลี่ยประมาณนี้ครับ เอ่อ หลังจากเข้าตลาดแล้วมันมีโอกาสขยับไปมากกว่านี้ไหมครับ?
จริงๆต้องว่าเราเราเราจะต้องมีการขยายในเรื่องของ performance รถ
อือฮึ
ซึ่งอัตรา break even ต่างๆที่เราคำนวณตอนนี้มันมันอยู่ในจุดที่ที่เลยตรง
ครับ อือฮึ
ต้นทุน
ครับ
และยิ่งรถเรามีจำนวนมากเนี่ยรถที่ปลอดภาระหนี้แล้วนะ
ครับ
มันก็เป็นฐานในการที่จะมาช่วยลด fixed cost เรา ตอนนี้ economy of scale เราจะเหลือน้อยมากในในการที่จะเป็นต้นทุนในส่วนของการขนส่งนะคะยิ่งถ้าเราตอนนี้มีแผนที่จะ
อืม
utilize รถให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ตรงนี้มันจะเป็นกำไรที่แบบทวีคูณทวีคูณเข้ามา ซึ่งมองว่าอัตรากำไรในอนาคตถ้าเราบริหารจัดการ
อืม
fleet ให้มันครบวงจรแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจนะคะที่จะจะกลับเข้ามาสู่ปกติเนี่ยถ้าหลังหลังจากหายโควิดเนี่ย
ครับ อือฮึ
มันก็น่าจะส่งเสริมตรงนี้ให้มันมีกำไรมากขึ้นนะคะ
อืม ๆ นะครับ ครับ เอาละครับ ก็ถ้าดูอีกอันหนึ่งครับ ดูจากในเรื่องของ เอ่อ ของเรานะครับ ในแง่ของการจองหุ้นมาตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย มาล่าสุดนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านหุ้นนี้หมดหรือยังครับ?
เอ่อเห็นทางทาง underwriter แจ้งมาว่าหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วมั้งคะ
อ๋อ หมดไปแล้วนะครับ
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านหุ้น
อ่า คือกระแสตอบรับก็น่าจะดีมากนะฮะเอาละครับ
อา ครับ
คุณสุวรรณาก็ขอให้โชคดีในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม First Day Trade นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ส สวัสดีครับ นะฮะ
เป็นทางด้านของคุณสุวรรณาขจรวุฒิเดชนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท MENA ทรานสปอร์ต จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น เอ็ม อี เอ็น เอ
อืม นะครับ
น้องมีนา
น้องมีนานะครับ <chuckles>
อ่า นะฮะเจ็ด
นะครับ
กรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็น First Day Trade
อือฮึ
เอ่อ วันแรกในตลาดรองนะฮะ เมื่อครู่คุณสุประชัยซาวเสียงคุณสุวรรณาไปว่า เอ๊ะกระแสตอบรับดีหรือเปล่านะฮะ
อือฮึ อา
คุณมีนาก็บอกว่าได้รับแจ้งจาก Underwriter
ครับ
ว่าเกลี้ยงตั้งแต่วันแรกที่เปิดขาย
อา ใช่แล้วนะครับ อือฮึ
อ่าก็น่าจะ
นะครับ ครับ
ดีนะฮะ
อือฮึ
ดูจากการตั้งราคา ไอ พี โอ รอบนี้
อื้อฮือ
ก็ คิดว่าต้องให้เครดิตกับ Underwriter นะฮะคือค่าเฉลี่ยของกลุ่มในธุรกิจที่คล้ายคลึงกันเนี่ย
ครับ
เอ่อ เขาอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เท่า
อื้อฮือ
นะฮะ พี อี ratio นะครับ
ครับ
ของ MENA Transport เนี่ยที่ราคา ไอ พี โอ บาท ยี่สิบ นะฮะ
ครับ
พี อี ratio อยู่ที่เพียง ยี่สิบจุดหกเก้า เท่า
อืม
อันนี้ก็ถือว่ามี discount อยู่มากพอสมควร
อา ใช่
นะฮะก็จับตามองนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์พิเศษในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ผมเชื่อว่า MENA จะเป็นอีกหนึ่งหุ้น
ครับ
ที่เปิดตัวได้อย่างร้อนแรงนะฮะ